แต่เรามอบรักให้แก่กัน
สวัสดีค่ะ ลูกพีช Channel นะคะ ตอนนี้พี่อยู่บนดอยนะคะ บ้านของคุณยายนั่นเองนะคะ แต่ว่าที่นี่นะคะ คือข้างล่างบ้านของคุณยาย พี่เห็นว่ามันสวยมากนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปบ้านยายเนี่ย จะผ่านตรงนี้พอดีนะคะ อันนี้คือคุณลุงที่รู้จักกับคุณยายนะคะเขารู้จักกัน แล้วพี่ก็ชอบมาเล่นแถวนี้บ่อยๆ ตอนเด็กๆก็มาวิ่งเล่นแถวนี้บ่อยๆนะคะ รู้ไหมคะว่าคอกของคุณลุงเขาสวยยังไง นี่เขาเลี้ยงวัวด้วยนะคะ สวยไหม เขาล้อมคอกแบบว่า กว้างเลยอะ แล้วก็จะมีเป็นภูเขาข้างหลังสวยมากนะคะ เห็นไหมบนดอยนี่สวยจริงๆนะคะ คือวันนี้ไม่มีอะไรนะคะ พี่ต้องไปทำงานเข้าป่า <laughs> ประมาณ2วันนะคะ พี่ก็เลยต้องซื้อกับข้าวไปให้คุณยายนะคะ คือไม่ได้ซื้อเป็นกับข้าวสุกนะ แต่พี่กะไว้ว่าจะซื้อผักนะคะ ซื้อผักซื้อหมูซื้ออะไรเงี้ยไปให้คุณยายตุนไว้นะคะ เพราะว่า คุณยายจะต้องอยู่กับคุณน้า2คนเป็นเวลา2วัน อันนี้ก็คือวันแรกนะคะ ที่ต้องดูแลยายเพียงลำพังหลังจากที่พ่อไม่อยู่แล้วนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของพ่อไปแล้วกันเนาะ ตอนนี้พี่ก็ต้องรับหน้าที่ทุกอย่างนะคะ ทั้งเป็นคนดูแลยาย ทั้งเป็นคนดูแลครอบครัว ทั้งเป็นคนดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ พูดได้เลยว่าเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่พ่อเคยดูแลมา ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างที่ทำไว้ให้ยายนะคะ แล้วก็อะไรก็ช่างที่ทำไว้ให้พีทนะคะ คือพี่ต้องเป็นคนดูแลรับผิดชอบทั้งหมด ตอนนี้ก็รู้สึกว่า ภาระมันหนักอึ้งมากๆนะคะ พี่ก็ต้อง ตั้งตัวให้เร็วที่สุด ก็ต้องรีบทำงานนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามแล้วก็รับชมพี่มาตลอดดูคลิปพี่ไปนานๆนะคะ พี่จะได้มีรายได้ตรงนี้นะคะ ไปดูแลครอบครัวต่อ เพราะตอนนี้เป็น หัวหน้าครอบครัวใหญ่แล้วนะคะ ก็ต้องเป็นแบบนั้น ตอนนี้แล้วก็เหลือแค่ยายเนาะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งบ้านยายบ้านพีทนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่จะไปซื้อกับข้าวให้คุณยายก่อนนะคะ อาจจะเป็นผักเป็นเนื้อเป็นอะไรเงี้ย2วันน่าจะอยู่ได้เนาะ เพราะคุณยายไม่ได้กินอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าซื้อตุนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เงินส่วนเงินนะคะ พี่ก็ให้ไว้พอสมควรนะคะ ก็เปิดสมุดบัญชีให้ยายไป แล้วก็ฝากเงินให้ยายจำนวน <laughs> เยอะอยู่นะคะ หลายหมื่นอยู่นะคะ ก็เป็นเงินที่คุณยายจะต้องเก็บไว้นะคะ ส่วนเงินที่คุณพ่อทิ้งไว้ให้ ก็ทิ้งไว้ให้ อันนั้นเป็นส่วนของคุณพ่อไปก็ เยอะพอที่จะดูแลกันไปได้อยู่นะคะ โอเค ก็ถือว่าอนาคตมันยังอีกยาวไกลนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่จะดูแลกันไม่กี่ปี แต่มันคือตลอดชีวิตพีทอะที่พีทต้องรับผิดชอบชีวิตเขา รับผิดชอบชีวิตตัวเองด้วยนะคะ โอเค สวยเนาะ พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่รีบไปตลาดผักก่อน ตลาดผักจะอยู่ เส้นทาง ใกล้ๆหมู่บ้านนะคะ เส้นทางผ่านนั่นแหละ เป็นทางผ่านเพราะนี่ติดถนนนะคะ แล้วจะมีตลาดผักเล็กๆนะ เขาจะไม่ขายเป็นแบบตลาดใหญ่นะคะ เพราะว่ามันเป็นผักของคนในหมู่บ้านเนาะ เขาก็ปลูกเองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขายตามถนนนี่แหละ แต่ผักคือสดมาก ผักปลอดสารพิษด้วย เดี๋ยวจะไปซื้อผักให้คุณยาย รีบขึ้นดอยกันดีกว่า เพราะว่ามันหนาวนะคะ <laughs> ถ้าไปช้ามันก็หนาว พี่จะต้องเข้าป่าประมาณ2วัน เดี๋ยวพี่ติดตามคลิปได้เลยนะคะ ว่าจะไปป่าไหนบ้าง
มาละ 10 พอดีว่า
มัดใหญ่มาก เอา2มัดค่ะ แล้วก็เอา ข้าวสารไม่รับการ
แต่แม่นรักมากนะหวานเพื่อน
โอ้อันนี้คือมัด5 บาทนะคะ ถูกมาก ถ้ามัด10 บาทนี่ มัด10 บาทได้3 อันเหรอป่ะ เราควรซื้อ10 บาทคุ้มกว่าเพราะว่ามันมี3 มัด <laughs> อันนี้ปลูกกล้วยเหนียวป่ะ
ถูกค่อย
ปลูกเองผักปลอดสารพิษนะคะ จะซื้อไปให้ยายต้องเป็นผักปลอดสารพิษ ถ้าเขาเอา คนเขาไม่กินหอมเนี่ยหรอใช่หรอ
เขา
ดุมผักชีด้วยนะคะ อ๋อ เพราะว่ายายชอบกินน้ำพริกนะคะ ต้องตำใส่น้ำพริก
เรา
ผักกาดขาวนี่ขาย
เขาลูกเจ้าบาทได้ถูก
โล20 บาท ผักกาดสาวผักกาดสาวผักกาดขาวสักสองหัว โลละ20 บาท ไม่ถึงโลอ่ะ ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ โอเค พี่จะซื้ออันนี้ซื้อผักไปให้คุณยายก่อนนะคะ น่าจะ2 วันน่าจะอยู่ได้นะ กี่เกงแล้วอ่ะ หลายเกง แล้วก็เดี๋ยวเราไปเดินดูอย่างอื่น เดี๋ยวพี่จะพาดู อันนี้เป็นตลาดแถวแถว ริมทางของจังหวัดแม่ฮ่องสอน แต่ว่าขายผักสดมากนะคะ สดมากจริงๆ คนแม่ฮ่องสอนนี่ปลูกผักสดมาก นี่มาดูใกล้ๆได้นะคะ นี่เห็นไหมผักสลัดก็สด โอ้ผักสลัดสดมากนะคะ ผักโอเค เป็นห่วงเนาะเราก็เป็นห่วงยายจะไปทำงานพอยายไม่มีอะไรกิน ซื้อไปก่อนจ้าถืออ้อ โอเคค่ะ เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อนนะคะ
มาแก้ว มาแค่น้ำใจแม่
ไม่เลยปลาทูปลาทู เดี๋ยวซื้อปลาด้วยนะคะ โอ้เขาขายถูกมากเลย ผักสดทุกร้านเลยนะคะ 30 บาทเนาะอ๋อ ขอบคุณค่ะ ของเต็มไม้เต็มมือ2 วันน่าจะอยู่ได้ เต็มละมีเท่านี้ครบละ <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปหายายก่อนเดี๋ยวจะไปซื้อเพิ่มอีกสักอย่างสองอย่างนะคะ เดี๋ยวเอาของไปให้ยายกันบนดอยเนาะก่อนไปทำงานมาถึงบ้านบนดอยแล้วนะคะ ก็ซื้อกับข้าวมาไว้ให้คุณยายกับคุณน้าเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่พีชจะต้องไปทำงานต่อนะคะ โอ้ยพระอาทิตย์ตกสวยมากๆเลย พระอาทิตย์กำลังตกพอดีเลยนะคะ พี่คิดไว้แล้วว่ามาถึงที่เนี่ยจะต้องใกล้มืดแน่ๆแล้วมันก็ใกล้มืดจริง ๆนะคะ รู้สึกบ้านดูเงียบเหงาเนาะ นี่นะคะ คือครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งที่พีชต้องรับผิดชอบณจากนี้ไปนะคะ ก็ เหลือแค่นี้กันละเหลือเราแค่นี้นะคะ ก็ต้องอยู่ดูแลกันไปนะคะ เดี๋ยวเอากับข้าวไปให้ยายก่อนที่ซื้อไว้เมื่อกี้แต่เยอะเลยนะคะ ทั้งอะไรนะผักกาด ผักบุ้ง อันนี้คือเป็นผักนี่คือยายทำกับข้าวอร่อยมากนะ จะบอกให้ว่ายายทำนี่คือข้าวต้มธรรมดามาแต่อร่อยนะคะ อร่อยมากๆเลย เดี๋ยวขึ้นไปเอากับข้าวไปให้คุณยายกับคุณน้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยหิวข้าวพอดีเลย
เนื้อ
ค่ะตอนนี้คุณน้ากับคุณยายก็กินข้าวนะคะพี่ก็ซื้อผักซื้ออะไรให้เพราะว่าพี่ซื้อผักมา2 มัดเพราะว่าเขาสองคนชอบทำกับข้าวแข่งกันนะคะ <laughs> คุณยายจะทำอีกแบบนึงเอ้ยไม่คุณน้าทำอีกแบบนึงคุณยายก็จะทำอีกแบบนึงแต่แกงเดียวกันไม่เข้าใจเหมือนกัน
เดี๋ยวนี้ไม่กล้าแข่งแล้ว
ตอนนี้ไม่กล้าแข่งละทำไมอ่ะ
ทำกินของเขาหน้าอย่าง
<laughs> อันนี้ปลาทูเดี๋ยวกับซื้อกับข้าวไว้ให้ยายนะคะ2 วันหวังว่าเขาสองคนจะอยู่ได้นะคะผักแค่นี้ก่อนที่เราจะกลับขึ้นมาภายในอีก2 วันนะคะคุณน้าอยู่ได้ไหมคะ2 วัน
เปียทิกมั่ง ไม่มีใครทำ
<laughs> อ๋อแสดงอย่างนั้นพี่จะไม่ไป2 วันพี่จะไปอาทิตย์หนึ่งนะคะ
แล้วแต่
ไปตัวค่ะ
น้าซื้อ
อ๋อน้าซื้อมาเหรอ แต่พี่ต้องมาเอาขาตั้งกล้องขาตั้งกล้องพี่อยู่ไหนคะคุณน้า อ๋อเอาให้หน่อยได้ไหมคะ เพราะว่าพี่จะต้องไปถ่ายที่ปางมะผ้านะคะเขาต้องใช้ขาตั้งกล้อง ทิ้งงานไม่ได้เนาะทิ้งสองคนนี้ไม่ได้อีกต่างหากก็ต้องดูแลตรงนี้ก่อนที่จะไปนะคะ นี่เห็นว่าเปล่า นี่เนื้อวัวนะ ยายเป็นคนที่ชอบกินเนื้อวัวมาก
สั่งให้น้าไปซื้อ
แม่ตัว อับดีแม่โมซุยนะ
เอาเหรอ ช่วยอ่ะ
อืม
จะ ไม่ได้ไปซื้อที่ไหนมากาตาเหรอ
ตัดแรง
มันหอมไอ้น้ำพริกเนี่ย ทุกมื้อต้องมีน้ำพริก
น้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทู ทุกมื้อต้องมีน้ำพริกนะคะ
เฮ้ยอีแล้วนะ
<laughs>
ไอ้อีแล้วแบบว่า
อร่อย
อะไรแบบน้ำชา
อืม
โอเคก็ซื้อกับข้าวให้คุณยายเดี๋ยวพี่ก็ต้องรีบลงไปนะคะถ้าลงไปพรุ่งนี้มันจะไม่ทันนะพี่ต้องรีบไปเก็บเสื้อผ้าก่อนที่บ้านนะคะแล้วก็จะไปพรุ่งนี้จริงๆแล้วจะว่าจะชวนคุณน้าไปทุกทีอาจจะชวนคุณน้าไปด้วยแต่ว่าถ้าชวนคุณน้าไปเนี่ยคุณยายจะต้องอยู่คนเดียวตอนนี้ก็คือจะต้องสลับกันดูแลนะคะถ้า
คุณน้าอยู่นอกสายตาละ
คุณน้าเป็นคนนอกสายตานะคะ <laughs> ให้เขาเพราะว่าคุณยายคุณน้าต้องดูแลคุณยายตอนกลางคืนนะคะที่พิษไม่อยู่ส่วนกลางวันคุณน้าไปทำงานพีชก็ต้องสลับสับเปลี่ยนจากนี้เนาะก็สลับสับเปลี่ยนสองคนเพราะว่ายายอยู่คนเดียวละโอเคเดี๋ยวพี่เตรียมข้าวเตรียมของที่นี่ลายายกับลาคุณน้าแล้วก็ไปเตรียมของกลับ ไปป่ากัน
ดูมาซ้ำมันไม่เข้ากัน
<laughs> ย่ามคุณยายที่พี่ FC สงสัยกันนะคะ ว่ามีอะไรข้างในนะคะ อยากรู้ไหมคะว่ามีอะไรข้างในคุณยายเอาไปซักแล้ว <laughs> ข้างในก็คือมี นี่อันนี้คือกระเป๋าใหม่ของคุณยายนะคะ มีกระเป๋าตังค์นะคะ แล้วก็นี่ มีสมบัติอันล้ำค่าไอเฮเตเพอ
อูเล
ปุเล ปุเลแปลว่า
อูเลทอ
ปุเลทอนะคะ นี่ที่เขาเอาไว้อมหมากอะไรเงี้ย <laughs> ไม่รู้จะรีวิวอะไรรีวิวกระเป๋าคุณยายเพราะว่าพี่ FC หลายคนสงสัยว่าทำไมคุณยายไม่ยอมวางกระเป๋านะมันมีอะไร มีอันนี้นั่นเองนะคะ เป็นสมบัติล้ำค่า <laughs> แล้วก็ข้างในนั้นก็ไม่มีอะไรละ มีกระเป๋าตังค์คุณยายนะคะ ซึ่งไม่ได้ ใช้จ่ายอะไรเลย <laughs> แต่ก็พกไว้นะคะ ให้ดูเหมือนกับว่าเป็นกระเป๋าตังค์เนาะ นี่โอ้ยคุณยาย <laughs> คุณยายจะอม หมากให้ดูนะคะ ว่าเขากินกันยังไงของคนดอยเนาะเขาจะกินแบบนี้ อ๋อ
แล้วก็ร
ก็รอเฮตแต่
อืมอย่างเส้น
นี่ ยาเส้นอ๋อเขาเรียกว่าก็เหรอนะคะ
ก็รอ
ก็เหรอ
ก็รอ
ก็เหรอ
อีว่าปูเลยลูกครึ่งไงวะ
ก็เหรอ <laughs> เป็นลูกครึ่งยังไง อันนี้คือภายในบ้านนะคะ
มันแค่ได้
เราก็ว่าคุยกันไว้ว่าจะค่อยๆปรับปรุงกันไปนะคะที่บ้าน
เออมาปก
ปึกเกาะ
มันแค่ได้ไปนะ
อ๋อใช่อันนี้ที่พี่ซื้อให้
อีจุ นะแค่ได้จุยไปให้ไปเมีไป
ค่ะ
อีจุยก็จะ ผ่านตัวเรื่องนี้แม่ ประกอบต่อ ประกอบต่อเอาวิทำหน่อยแกตัว
<laughs> อันนี้คือการกินเขาเรียกว่าหมากพลูเนาะของคนดอยนะคะ จะเป็นแบบนี้แล้วอันเนี้ยให้เตพ่อนี่คืออะไรคะ
ทุย
ทุย
ทุยเอปูเลย
นี่แล้วเขาก็จะทาแบบนี้เหมือนเรากินขนมปังทาแยม <laughs> แต่เป็นขนมปังของคนดอยนะคะนี่เขาก็จะทาแบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนม้วนม้วน วีเอกันหนีแพ้พ่อ
นี่นะ
เดี๋ยวพี่จะลองกินดูนะคะ เพราะว่าพี่เคยเคี้ยวอยู่ตอนที่ไปงานนะคะ <laughs>
มุกเลยปะโต
มูเสียเฮเตก็จะ
มุกสิบ่นะ
มูเสียน่ะโอบตอ
โอ้โต
นี่อันนี้นะคะ ที่เคี้ยวแล้วมันจะแดงๆอ่ะมันจะเป็นแบบนี้
โอ้เดี๋ยวมุกโตนะมุกมุกโต
<coughs> เอเนี่ยนะ
ไอ้พี่นี่ก็รู้พี่
โอเคอ่ะถ้าเราทาเยอะมันจะเผ็ดนะยายบอก ต่อออกนิดนึง
อีมันเรียกกูคนลิง
เดี๋ยวถ้าแก่ตัวมาพี่ก็ต้องได้เคี้ยวอยู่แล้ว มันก็อย่าง นั่นเหรออีกอ่ะ
เอ๊ะทำไม <laughs> อะไรช่วยจะช่วย 我也是蛮的，我也不，我不都。
อ๋อ
ลีลอเล่ไปดูดูเลย
กินแล้วปากแดง ไม่ต้องทาลิปนะคะ กินแล้วปากแดง
มาปกก่อนนะแม่ลีแร
น่ะ
เออ มาเออนะ
ทำให้ฟันขาวอ่ะยายบอก
มาเออนะแม่
ไม่รู้ว่าแถวภาคกลางเขาเคี้ยวกันหรือเปล่านะคะ แบบนี้นะคะ แต่ว่านี่คือคนชาวดอยเขาเคี้ยวกัน เขาเคี้ยวเพื่ออะไรคะเอนะเอไม่ได้เปล่า
ไอ้เอ๊ะ这个的呢，他别给我呢。我讲个
โชว์เป็นสีแดง
我的这木家，
สมัยก่อนเขาจะ
木家。
สูบหม้อยา <laughs> บุหรี่หม้อยา แต่ว่าตอนนี้คือเปลี่ยนเป็นเคี้ยวหมากแทน ไม่คนแก่เขาไม่มีอะไรทำเขาจะเคี้ยวหมากเล่นนะคะ <laughs> เพลินๆนะ
เมื่อก่อนนะเวทคือสีตี ไม่รู้พี่
อ๋อเนาะ
ว่าใครอะไรว่าโอ้แล้วเนี่ยหมดไม่รู้แล้วนี่ ว่าเสือว่าพูดเลยบ้าวันนี้ ว่าใครช่วยไปเตะอะไร บ้าว่าก็ไปเห็นพูดก็เพียด มูสวยนะ
อ๋อ
ผมเตะ
เมื่อก่อนคุณยายนี่ไอเป็นเลือดนะคะไอแล้วก็ผอมมากเลยเนี่ยแล้วแกก็ กินอันเนี้ยใช่ไหมไปหามา
ตอนมีแม่หลวงอ้าแม่
ตอนมีไม่รู้อ๋อคือตอนมีลูกคนแรกนะคะ
ไปเตะไปนั่นไม่รู้อ่ะมัน
คนแรกคนที่สอง
อย่างคนที่สองคนที่แรกพ่อพีทคนแรกพ่อพีท โอเคเดี๋ยวพี่ก็จะล่ำลาคุณยายนะคะลงดอยไปก่อนละไปทำงานละ2 วันแล้วเดี๋ยวกลับมานะคะมาหาคุณนาด้วย เอาไปกันนี่ จะ
cho lô đấy mà tao mồ hết cho vào đấy hả?
cho vào đóค่ะ
Cả cái cho
อ๋อ ไปโทษกันไหนนี่ ไปลงดอยกัน
ไม่ใช่วันในตัวที่สวนไหน
อันนี้